โอเค ด้านหลังคือตัวที่มีใช่ไหม
อืม
อืม
อย่าหาว่าช่างสอน
สวัสดีครับ วันนี้อย่าหาว่าช่างสอนนะครับผมจะพามาชมการแก้ไขปัญหาการพิมพ์ออกมาแล้วมีเส้นที่ชิ้นงานนะครับผมของเครื่องพิมพ์ EPSON ColorWorks C เจ็ดห้าหนึ่งศูนย์ นั่นเองนะครับ หลังจากที่ช่างของเรานะครับผมได้ทำการตรวจสอบในหลายๆสาเหตุนะครับผมจนมาเจอว่ามีหนามเตยหนึ่งตัวนะครับผมหรือเขาเรียกว่าตัวดึงกระดาษนะครับผมหลุดหายไปหนึ่งตัวนั่นก็คือตัวด้านในสุดนะครับผมเป็นตัวแรกเลยที่จะชนกับกระดาษนะครับผมที่เรานำเข้ามาในเครื่องนั่นเองนะครับผม
Yes.
หลังจากที่เราพบจุดที่เกิดปัญหาแล้วนะครับผมเราก็ทำการแกะเครื่องออกมา และก็แกะส่วน cover ด้านบนนะครับผมจากนั้นก็ถอดชุดหัวพิมพ์ด้านบนเนี่ยออกมานะครับผมเพื่อเข้าให้ถึงแผงหนามเตยด้านในนั่นเองครับ เมื่อเข้ามาถึงแผงหนามเตยแล้วจะเห็นได้ชัดเลยว่ามีหนึ่งตัวที่หนามเตยหายไป และช่างก็ได้ทำการสำรวจบริเวณรอบๆนะครับผมว่ามีจุดไหนที่ผิดปกติอีกไหมนะครับผม ด้านหลังคือตัวที่มีใช่ไหม
อืม มีเคมเปล่าวะ
และนี่คือหนามเตยที่หลุดร่วงอยู่ด้านในนะครับ
อย่าหาว่าช่างสอน
จากนั้นนะครับผมช่างก็ได้ทำการใส่เข้าไปให้หนามเตยเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภาพก่อนและหลังของตำแหน่งหนามเตยกันเลยดีกว่าครับ ด้านในนะครับผมเราก็จะเห็นแผงหนามเตยเนี่ยที่มีอยู่กว่า ยี่สิบ จุดเลยนะครับผม เมื่อช่างได้ทำการซ่อมบำรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกอบเครื่องกลับให้เป็นเหมือนเดิมนะครับผมและทำการเทสพิมพ์ในการใช้งานนั่นเอง ขอสรุปเลยนะครับผมช่างของเราเนี่ยได้สันนิษฐานว่ามีการใส่กระดาษที่รุนแรงเกินไปนะครับผมข้อแนะนำของช่างนั่นก็คือเครื่องพิมพ์ของ Epson นะครับผมจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับกระดาษเราแค่ดันกระดาษให้ชนกับเซ็นเซอร์นะครับผมและเครื่องเนี่ยจะทำการดูดกระดาษอัตโนมัติเข้าไปเองนะครับผม และวันนี้ก็เป็นเรื่องราวโดยประมาณครับผมหากใครที่มองหาเครื่องพิมพ์หรือติดปัญหาเรื่องเครื่องพิมพ์ต่างๆนะครับผมสามารถติดต่อมาที่เราได้เลยนะครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ